ว่าการพูดก็ดีการทำก็ดีมีอยู่ที่จิตใจเป็นสำคัญ จิตใจสั่งออกมาดีกายก็ทำดีปากก็พูดดีตาก็มองดี ถ้าจิตใจสั่งเลวกายก็ทำเลววาจาก็พูดเลวตาก็มองด้านความเลวความดุร้าย ใครเขาก็รู้ ถึงแม้ว่าจะคิดในใจอย่าเข้าใจว่าคนอื่นไม่รู้ว่าเขาก็แสดงเป็นเหมือนกันอารมณ์อย่างนี้เขามีเหมือนกัน แล้วก็ข้อสุดท้ายสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบคือตัวปัญญา สัมมาทิฏฐิก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเป็นของดี เรานำไปปฏิบัติถ้าทุกคนทำได้ทุกคนจะมีแต่ความสุข ข้อนี้เป็นข้อพิสูจน์ความดีของพระพุทธเจ้าเพราะเป็นพระธรรมคำสอนความสั่งสอนของพระองค์ และก็เป็นเครื่องพิสูจน์ความดีของพระอริยสงฆ์ ว่าในเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วพระอริยสงฆ์นำมาแจกมาบอกพวกเราจึงทราบ สำหรับว่าธรรมนั้นได้กสิณ กรมความว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ แล้วก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ถ้าทำได้แค่นี้บรรดาแต่พุทธบริษัท เราสามารถจะหลีกนรกได้เป็นตอนๆคือชาตินี้มีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติชาตินี้ลงนรกไม่ได้ แต่ชาติหน้าถ้าเกิดมาใหม่นี่มันไม่แน่ เราอาจจะลืมอารมณ์นี้ก็ได้ไปคิดความเลวเข้าก็ลงนรกได้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ลงนรกทุกชาติต่อไป ก็ทรงศีลห้ากับกำหนด10ให้ครบถ้วนบริบูรณ์มันเป็นของไม่ยากถ้าเป็นคนรักดี การปฏิบัติอย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทพระพุทธเจ้ายืนยัน ว่าทุกคนถ้าปฏิบัติได้แล้ว ขึ้นเชื่ออบายภูมิทั้งสี่ประการ คือเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานจะไม่มีสำหรับเราเด็ดขาดตลอดไปเลย ไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจะเกิดอีกกี่ชาติ ถ้าจะเกิดได้อีกกี่ชาติก็หมายความว่าทุกชาติจะไม่มีการลงอบายภูมิทั้งสี่ หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ปฏิบัติได้ คือคิดถึงความตายก็ดีคิดได้ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และมีศีลห้าบริสุทธิ์โดยเฉพาะ ไม่มีกรรมบท10 อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงจัดเป็นขั้นเป็นตอน ถ้ามีกำลังใจเข้มข้นน้อยคือมีอารมณ์ยังหยาบ ที่เรียกว่ามีบารมียังอ่อนอยู่ แต่ว่ารักษาได้ ถึงแม้ว่ากำลังใจยังอ่อนก็รักษาได้ อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมครูทรงตรัสว่า จะต้องเกิดและตายสลับกันระหว่างเทวดากับพรหมหรือว่ามนุษย์ คือเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติตายจากชาตินี้ไปไปเป็นเทวดาหรือพรหมอีกหนึ่งชาติ ลงมาเป็นมนุษย์อีกหนึ่งชาติไปเป็นเทวดาหรือพรหมอีกหนึ่งชาติ รวมแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์7ชาติเทวดาหรือพรหม7ชาติ ชาติสุดท้ายที่7ของมนุษย์ชาตินั้นจะเป็นพระอรหันต์ไปนิพพาน ถ้ามีกำลังบารมีคือกำลังใจเข้มข้นปานกลาง อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์อีก3ชาติสลับกับเทวดาหรือพรหมตามที่กล่าวมาแล้ว อย่างนี้ชาติที่3จะเป็นพระอรหันต์ไปนิพพาน ถ้ามีกำลังใจเข้มข้น จะเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวแล้วก็เป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าท่านผู้ใด ปฏิบัติศีลห้าได้ด้วยกำหนด10ได้ครบถ้วน บรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลง เพราะการบรรเทาความโลภความโกรธความหลงอาตมาพิจารณาธรรมะดูแล้วหาอย่างไหนก็เอาแน่นอนไม่ได้ เอาแน่นอนได้ที่กรรมบท10คือข้อ ว่ามโนกรรมข้อท้าย3ข้อ ที่ว่าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใคร ไม่คิดประทุษร้ายใครมีความเห็นถูกข้อนี้แหละ เป็นการบรรเทาความโลภความโกรธความหลง อย่างนี้สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสว่า ถ้าตายจากความเป็นคนไปเป็นเทวดาหรือพรหม ลงมา ชาติเดียวก็เป็นพระอรหันต์ทันที ถ้าว่ากันแต่ตามแบบนี้ว่ากันตามแบบของตำรา แต่ว่าแต่พูดกันตามเนื้อแท้จริงๆบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า กัปนี้ไม่ใช่มีพระพุทธเจ้า4องค์ กัปนี้มีพระพุทธเจ้าจริงๆ10พระองค์ งวดที่แรก5องค์มีพระศรีอาริยเมตไตรเป็นองค์สุดท้าย แล้วก็เริ่มต้นใหม่มีพระรามเป็นองค์ต้นแล้วต่อไปอีก4องค์ รวมแล้วจริงๆกัปนี้มีพระพุทธเจ้าถึง10องค์ ตามตำราที่อ่านมาอาตมาก็อ่านหนังสือไม่มากนัก ตามที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเท่าที่พบ ไม่เคยพบว่ากับไหนมีพระพุทธเจ้ามากเหมือนกับนี้ บางกับก็มีองค์เดียวบ้างสององค์บ้างสามองค์บ้างอย่างนี้เป็นต้น ถึงห้าองค์ก็ยังไม่พบ แต่ว่ากับนี้มีทั้ง10 องค์ ถือว่าเป็นกับพิเศษ ฉะนั้นคนที่มีความดีตามที่ว่าแล้วทั้งหมด จะเป็นกำลังใจใจอย่างอ่อนอย่างกลางและอย่างเข้มข้น หรือคนที่มีทั้งศีลห้ากำหนด10ครบถ้วนก็ตาม ตายจากความเป็นคนไปในช่วงนี้ ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม ในระหว่างที่ท่านเป็นเทวดาหรือพรหมนี่แหละยังไม่ทันสิ้นอายุของความเป็นทิพย์ พระศรีอาริยเมตไตรก็จะทรงตรัส ยังไงไงอายุกัปหนึ่งก็ครึ่งกัปที่ผ่านไปเนี่ยมันน้อยกว่าอายุเทวดาหรือพรหมที่จะไปเกิดข้างหน้า การสิ้นกัปผ่านไปแล้วก็ยังไม่หมดอายุของเรา ฉะนั้นท่านทั้งหลายจะต้องพบพระพุทธเจ้าอีก6 องค์ แต่มามีความรู้สึกตามตำราหรือตามที่พบมา ว่าคนที่มีความดีแก่กล้าอย่างนี้ เพียงแค่เกิดไปเป็นเทวดาหรือพรหม พบพระศรีอาริยเมตไตร คือพบพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งทรงตรัสพระเทศนา ฟังพระธรรมเทศนาจบเดียวก็เป็นพระอรหันต์ไปนิพพาน อย่างนี้ได้กำไรมากบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าไปนิพพานเช่นได้ก็มีความสุข ตอนนี้มาว่ากันถึงการปฏิบัติเพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท มีเวลาปฏิบัติไม่เสมอกัน อย่างพระหรือเณรนี่หรือชี เวลานี้มีเถรหรือเปล่าไม่ทราบ เถรชีพระเณรเถรชี เถรเนี่ยเถระแปลผู้ใหญ่ โดยชีแปลว่านักบวชอาตมาแปลเองถูกตำราหรือไม่ถูกก็ไม่ทราบ พระกับเณรนี่เรารู้จักกันแน่นอน ท่านพวกนี้มีเวลามาก ถ้าจะปฏิบัติตามหลักสูตรก็เป็นของไม่หนักนักเพราะเวลามีมากพอสมควร กำลังใจแค่จะตัดสังโยชน์สามกันจริงๆ ถ้าเป็นคนมีเหตุมีผลไม่ท้อไม่แท้ และก็ยึดมั่นกำลังใจด้านของอะไรล่ะลืมแล้วอิทธิบาทสี่ คือฉันทะมีความพอใจจริงๆพร้อมในการปฏิบัติ วิริยะมีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำต้องมีอุปสรรค เราก็มีความเพียรเข้าต่อสู้ต่ออุปสรรคไม่ท้อถอยตายเป็นตาย จิตตะสนใจจดจ่อในความดีนั้นที่เราพึงปฏิบัติ วิมังสาใช้ปัญญาประกอบพิจารณาว่าเราทำมันถูกหรือไม่ถูก ถ้าไม่ถูกก็กลับทำใหม่ใช่ถูก ถ้ากำลังใจมีอิทธิบาท10ประการครบถ้วนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเอาจริงเอาจังกันมันก็ไม่เกิน3 เดือน นี่ยังพูดเฉพาะฆราวาสนะแต่พระกับเณรเถรชีอาตมาไม่คำนวณ ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านพวกนี้มีเวลามาก ถ้าเอาจริงเอาจังจะใช้เวลาถึง7 วันแล้วไม่ถึงก็ไม่ทราบ เพราะว่าท่านอยู่ในเพศนั้นมีศีลเป็นขอบเขตอยู่แล้ว ก็เลยไม่พยากรณ์กันสำหรับฆราวาส ก็ดูตามที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคตรัส ว่าการจะตัดสัญญาสามจริงๆนั้นท่านบอกว่าคนประเภทนี้ มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ คือสำคัญที่ศีล ศีลก็ดีกำหนด10ก็ดี เป็นของไม่หนัก ถ้าเราเอาจริงแล้วเป็นของไม่หนักเลย ตอนนี้ หน้านี้คัเศษนี้เหลือเวลา5 นาที ก็จะขอแนะแนวในการปฏิบัติกับบรรดาท่านพุทธบริษัทแบบง่ายๆถือว่าเป็นการปฏิบัติแบบชาวบ้านที่มีงานหนัก ข้อที่หนึ่งสกายทิฏฐิ ให้มีตัดสกายทิฏฐิให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย เราก็มองดูคนและสัตว์ที่เขาตายให้เราเห็นอันนี้ไม่ยากไปต้องใช้ปัญญามาก แต่ว่าเมื่อคิดถึงความตายแล้วจงอย่าท้อถอยทำมืออ่อนเท้าอ่อนอันนี้ไม่ถูก ทำกิจการงานไม่ไหวเพราะเกรงความตายจะเข้ามาถึงอันนี้ไม่ถูกต้อง การประกอบอาชีพทั้งหมดบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องทำให้ครบถ้วนทุกอย่าง เราไม่แน่ว่าจะตายวันนี้หรือสัก100 ปีจะตาย ในเมื่อมันยังไม่ตายการประกอบอาชีพทุกอย่างด้วยความสุจริตไม่คดไม่โกงเขา ไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเราทำให้มันมาก รวบรวมทรัพย์สินไว้ให้มากตามกำลังที่พึงทำได้ เพื่อว่ายังไม่ตายจะได้มีกินมีใช้ หรือป่วยไข้ไม่สบายความตายยังไม่ถึงก็ต้องรักษา ถึงความตายยังพึงเข้ามาแต่มันยังไม่ตาย เราก็ต้องรักษาเพื่อเป็นการระงับทุกขเวทนาทางร่างกายและจิตใจ รวมความว่าการปฏิบัติประกอบอาชีพที่ต้องทำดูอย่างในสมัยพระพุทธเจ้ามหาเศรษฐีทั้งหลายมีนางวิสาขาเป็นต้น ท่านรวยแสนรวย แต่กูนี้นับเงินไม่ได้นับเป็นโกดนับไม่ได้ แต่คือนับเป็นโกดนับไป 30-40 ปียังไม่ครบยังไม่รู้กี่โกด มันยังไม่หมด ก็ต้องนับกันเป็นเล่มเล่มเกวียน เล่มเกวียนเขายังไม่คำนวณเลยว่ากี่ร้อยกี่พันกี่แสนเล่มเกวียน ก็รวมความว่าท่านรวยขนาดนี้ท่านยังทำมาหากินต่อไม่ใช่วางมือวางเท้า นั้นฉะนั้นการประกอบอาชีพบรรดาแต่บริษัทต้องทำถ้าถามแล้วทำแล้วจะมีเวลาที่ไหนมันนึกถึงความตาย ก็การนึกถึงความตายที่ไม่ได้ไปแย่งเวลาการงานเลย พอตื่นขึ้นเช้าก็มาก็คิดตามความเป็นจริง ว่าชีวิตนี้มันต้องตายและอาจจะตายวันนี้ก็ได้อาจจะตายเมื่อไรก็ได้ ตายเมื่อไรก็ช่างเราจะประกอบเฉพาะความดี การประกอบอาชีพจะไม่มีการเบียดเบียนใครทั้งหมด จะหากินโดยการสุจริตธรรม เท่านี้ก็ใช้ได้ หลังจากนั้นก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็เราก็นับถือกันอยู่แล้ว ตอนนี้ถ้าให้ทำกรรมฐานเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน คำว่าพุทธานุสติกรรมฐานให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ดูอย่างมัตตกุณลีเทพบุตร ท่านไม่เคยนับถือพระพุทธเจ้าแต่นึกถึงนิดเดียวตายแล้วไปสวรรค์เป็นเทวดา สุปฏิตะเทพบุตร เป็นมนุษย์เลวมากทำบาปทุกประการ แต่พอจะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระชิตมารนิดเดียวไปเป็นสวรรค์ที่เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ทั้งสองท่านนี่พบพระพุทธเจ้าฟังเทศจบเดียวเป็นพระโสดาบันเหมือนกัน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดเสร็จแล้วในหน้านี้ ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้เป็นตอนที่ 22 ของการหนีนรก ถือว่าเป็นตอนพิเศษ เป็นตอนนี้การปฏิบัติหนีนรกแบบง่ายและเบาหรือว่าเรียกว่าแบบชาวบ้าน ตอนที่ 21 พูดถึงพุทธานุสติกรรมฐาน การเจริญพุทธานุสติกรรมฐานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ทำกันต้องเข้าไปนั่งสมาธิ ในป่าในเขาในที่คับแคบในที่อะไรต่ออะไรบ้าง เนี่ยในที่เร้นลับในที่สงัด แต่ว่าเวลาท่านชาวบ้านทั้งหลาย ชาวบ้านระดับไหนก็ตามมีเวลาน้อย จะหาเวลาว่างไปทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าอ่านตำราแบบนั้นแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราไม่มีโอกาสเจริญพุทธานุสติกับเขา ความจริงการตัดสัญญามีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปน อย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังฆานุสติกรรมฐาน นึกถึงศีลและกรรมบท10เป็นศีลานุสติกรรมฐาน รวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติ อนุสตินี่ท่านแปลว่าตามนึกถึง ตามนึกถึงเท่านั้นถ้าไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละกี่ชั่วโมง ถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านที่มีเวลามาก วิธีตามนึกถึงให้จิตเป็นสมาธิ ในพุทธานุสติกรรมฐาน มีวิธีทำง่ายๆ นั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูป ถวายอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้า แต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหน ก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละ ถวายท่านที่นั่น สำหรับของที่ถวายพระพุทธรูปก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาของที่มีราคาแพง อาหารที่ท่านบริโภคทุกวันมีอะไรบ้าง ใช้เฉพาะอย่างนั้น เอากันแต่เพียงว่าก่อนที่จะบริโภคข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกิน แกงได้กับน้ำพริกปลาร้าผักต้มอะไรก็ตามปลาย่าง เท่าที่มีอยู่ เอามาก่อนที่เราจะกินของนั้นรวมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเดนกับท่าน แล้วก็ไปถวายข้างหน้า ไปตั้งไว้ข้างหน้าถ้ามีธูปก็จุดธูป ไม่มีธูปก็ไม่ต้องจุด กราบด้วยความเคารพนั่งมองพระพุทธรูปด้วยความเคารพจำภาพของท่านไว้ ตั้งใจว่านะโมสามจบ กล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวาย ข้าวและกับและน้ำแก่พระองค์ แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงสงเคราะห์โปรดให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้ เอาแค่นี้ก็พอ คำว่าการเข้าถึงพระนิพพานเพราะการถวายข้าวพระพุทธรูป จะถือว่าเกินพอดีมันก็ไม่ใช่ มันเป็นความดีที่ค่อยๆทำค่อยๆก้าวเข้าไป ถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพพาน ถ้าจะมีคำถามถามมาว่า หวังนิพพานได้แน่นอนไหม ก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้ามันก็ได้ กำลังใจประเภทนี้ถ้าเราไม่ตกนรก มันก็จากสวรรค์ไปพรหมจากพรหมไปนิพพาน ไม่มีอะไรหนัก ถ้าถามว่าทำอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานหรือ ก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยแล้วง่ายด้วย พุทธานุสติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ คำว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมหายใจเข้าออก มีจิตห่วงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้าก็พระพุทธรูปนั่นแหละนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรก็ถึงพระพุทธเจ้าเมื่อนั้น ตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวัน จิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน ก่อนที่จะบริโภคอาหารและก่อนจะทำอาหาร จิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูป บางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันพรุ่งนี้ก็นั่งคิด เดินไปบ้างทำงานบ้างอดคิดไม่ได้ ว่าอาหารอย่างนี้มีพรุ่งนี้เราจะนำถวายพระพุทธรูป อย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าถวายข้าวพระพุทธรูปแบบนี้จนชิน ถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สบาย อย่างนี้ถือว่าจิตเป็นฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน รับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่ ต่อไปธรรมานุสติกรรมฐานทำยังไง ธรรมานุสติกรรมฐานทำได้หลายแบบ แบบต้นก็คือว่า ถวายข้าวพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เวลากลางคืนหรือกลางวันในตอนเช้าตามเวลาที่ว่าง ตั้งใจบูชาพระ เนี่ยบูชาพระคือสวดมนต์ เราเข้าไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วต่อไปก็เป็นธรรมานุสติกรรมฐาน ตั้งนะโมสามจบด้วยความเคารพ นะโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมคุณนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น เป็นกล่าวคำสรรเสริญพระพุทธเจ้าแสดงความเคารพด้วยความจริงใจ ต่อมาบูชานึกอะไรได้บ้าง ถ้าว่าสวดมนต์จริงๆไม่ได้ก็ว่าต่อไปสักเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิ ในใจก็นึกว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วยธรรมานุสติด้วยสังฆานุสติด้วยพร้อมไปหมดทั้งสามประการ นี่ถ้าหากว่าหรือ ถ้าสวดอิติปิโสได้ ก็สวดอิติปิโสต่อ อิติปิโสนี่เป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์โดยตรง ถ้าสวดด้วยความเคารพช้าๆนึกในใจก็ได้ ถือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติโดยตรง รวมความทั้งสามอนุสติได้ครบถ้วนบริบูรณ์ ด้วยการที่เราบูชาพระก็ดีสวดมนต์ก็ดี ถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไม่ได้สวดมนต์ตามที่พึงจะสวดได้ ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็อย่าลืมนึกในใจหรือว่าออกปากก็ได้ ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าถามว่าทำไมจำกัดพระอริยสงฆ์ เพราะนักบวชจริงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เลวก็ไม่น้อย ถ้าพระอริยะนี่ท่านไม่เลว ท่านมีแต่ก้าวหาความดีกอบโกยความดีให้มากขึ้น ถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้